อีพ่อครับ อันมาอยู่บ้านอ่างจักปีแล้วพ่อ
ประมาณ30 ปีแล้วครับ
โอ้ มาอยู่โดนแท้เป็นถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของบ้านอ่าง
แม่นครับแม่นแม่นเพราะว่าอยู่หม่องนี้ก็จะมาซื้อมันใกล้หม่องทำงาน
เฮ็ดงานอยู่ไสแล้วพ่อ
เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลครับ
แล้วบัดนี้ สิมีหยังบอกลูกหลานพ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้บ่พ่อ
โอ้บอกลูกหลานมาเบิ่งคลิปนี้เด้อเพราะว่าถ้าเคยทำงานนำกัน ให้ลูกหลานเปิดเบิ่งในเด้อเพราะว่าตาอ้วงนี่ละว่า เคยมาอยู่นี่แต่โดนแต่นานแล้วหมู่ร่วมงานนำกันเด้อ ให้เปิดเบิ่งกันคือถึงฮอดคือเห็นกันให้เบิ่ง
ครับ หลังจากนี้ก็สิมีรูปเก่าๆเนาะ
กับสิมีรูปเก่าๆให้เบิ่งให้โซ่เบิ่ง กีฬาสอกกีฬาสีเบิ่งแต่แม่นไหนๆมาพุ่นล่ะให้เบิ่ง ตาอ้วงสิออกให้เบิ่งเบิดซุแนว
ครับ พ่อครับ
ครับ
เอาก่อนสิลาจากกันไปมีหยังสิฝากบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
ให้ลูกให้หลานถ้าเกิดฮอดตาอ่วงให้เปิดคลิปเบิ่งเด้อลูกเด้อ ก่อนที่จากกันไปให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อตลอดไปเด้อลูกเด้อ
บ๊ายบายสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ